เกมนี้ก็เสียดายแอบเสียดายนิดนึงนะคะ แต่ว่าพวกเราก็ได้ทำเต็มที่แล้ว มันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดของเราอ่าเซตหนึ่งเซตสองอะ <laughs> เรื่องของการรับเสิร์ฟมันอาจจะยังไม่ดี แต่พอเซตสามเซตสี่เราเริ่มรับเสิร์ฟได้เราเริ่มปรับอ่ากลยุทธ์หรือว่าอะไรของเราได้ก็ถือว่า เออ ก็ถือว่าถือว่าพอใจก็ยังไม่พอใจ <laughs> แต่ว่าอาจจะต้องพรุ่งนี้ก็เจออเมริกาก็อาจจะต้องกลับ กลับไปดูตัวเองเล่นแล้วก็หาวิธีที่จะสู้กับอเมริกาพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ไหมคะเหมือนช่วงแรกๆอะเหมือนทุกคนแบบเหมือนค่อนข้างค่อนข้างจะเหนื่อยมันมันมันไม่ถึงกับคำว่าเหนื่อยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนแบบทุกคนแบบ เหนื่อยด้วยอากาศมันแห้งด้วยหรือเปล่ามันก็เลยแบบเหมือนแบบระบบหายใจมันแบบ ใช่ใช่ทุกคนแบบดูหอบกันหมดเลย
มันแบบ สองเซตแรกมันไม่เป็นอย่างที่คิดด้วย
ใช่ไม่เป็นอย่างที่คิดเหมือนพวกเราก็พยายามที่จะแบบ ช่วงแรกๆอ่ะเหมือนเล่นแบบไหนก็ได้แค่พยายามกระตุ้นตัวเองแล้วก็กระตุ้นคนในทีมแค่นั้น
บอกแฟนๆหน่อยอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ
โอ้ยเพิ่งแมตช์แรกเองอย่าเพิ่งหมดกำลังใจอีกตั้งหลายแมตช์นะคะพวกเราก็พยายามอยู่เต็มที่เนี่ยพวกเราก็เหนื่อยเนี่ยชาวทุกคนก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเชียร์ดึก <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงครับเกมนี้
ก็ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของการเล่นของเราในสองเซตแรกเนี่ยเรารับเสิร์ฟไม่ได้นะครับในเรื่องของการเล่นรวมถึงเราเก่งไปนิดนึงในเรื่องของการเล่นนะครับไม่ค่อยฟรีพอสองเซตหลังเนี่ยเราพยายามปรับนะครับในเรื่องของการเล่นเด็กๆเล่นได้ฟรีขึ้นนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของความแข็งแกร่งของเยอรมันเองครับผม
เกมต่อไปกับอเมริกาก็หนักขึ้นนะคะอาจารย์
ก็หนักครับแต่เด็กๆของเราสู้เต็มที่ครับในเรื่องของการเจออเมริกาครับ